สวัสดีค่ะ Welcome to Kurobuta Podcast
เอ
เย้ วันนี้นะคะ พวกเราจะมาพูดถึงหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องรักๆกันบ้าง แบบหวานแหววกันบ้าง ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการหาคู่ของคนญี่ปุ่น เพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะโด่งดังเรื่องแบบการมี
อืม
blind date มีอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
ซึ่งมันมีค่อนข้างหลายประเภท แต่วันนี้เราจะพูดถึง 4 อันหลัก ก็คือ
อืม
มีโอมิไอ โกคง แล้วก็ speed dating นะคะ
อืม
แล้วก็อีกอันนึงที่เรียกว่าไอเซคิ ซึ่งเป็นแบบแนวร้านอาหาร
อืม
ก็
ซึ่งอันนั้นน่าจะอันใหม่สุดอ่ะน่าจะก่อนหน้านี้
ไอเซคิใช่ปะ
เออ
ก็เนี่ยเดี๋ยวอลิสก็จะอธิบายให้ฟังว่าโอมิไอกับโกคงต่างกันยังไงอะไรยังไง
ก็เริ่มจากโอมิไอละกันโอมิไอเป็นแบบส่วนใหญ่แบบพ่อแม่เป็นคนจัดอะแบบคิดว่าเออกับคนนี้เหมาะสมแล้วก็คุยกับพ่อแม่ฝั่งโน้นอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ลูกๆนัดเจอกันแล้วก็เออโอมิไอ
คือดูตัวกันประมาณนี้
ใช่แต่ส่วนใหญ่ก็จะแบบเหมือนเป็นเพื่อนของพ่อแม่หรือว่าเหมือนพ่อแม่อยากให้คบกับคนนี้เพราะว่าธุรกิจเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนในหนังอะ <chuckles> แล้วก็ถ้าเป็นโกกง
ในส่วนของคำว่าโกคงนะคะย่อมาจากคำว่าโกโดคอมปะคอมปะก็คือ company นะคะก็เหมือนแบบว่า เป็น joint party
โกกงก็จะเป็นเหมือนเพื่อนร่วมงานจัดอะไรเงี้ยเออรู้จักอีกบริษัทหนึ่งอ่ะแบบคนทำงานผู้ชายสองคนเดี๋ยวมาทำโกกงกันก็คือแบบ ก็จะเป็นผู้หญิงสองผู้ชายสองหรือว่าผู้ชายสามผู้หญิงสามอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ต้องแบบ เรียกว่าลูกเออ
เท่ากัน
เออ same number
จำนวนผู้ชายผู้หญิงเท่ากันอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ ก็เป็นเพื่อนจัดก็ได้หรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเอออันนั้นน่าจะเยอะโกกงอ่ะได้ยินเยอะมากคือส่วนใหญ่
เข้าใจ โอ้ยบ่อยจริง
ใช่เริ่มโกกงกันแบบตอนมหาลัยแบบเรียนหนังสือแล้วอ่ะ เออกับเด็กมหาลัยอีกที่นึงว่าแบบเริ่มทำงานก็แบบคนละบริษัทกันนะเออก็ได้ยินเยอะนะโกคงเจอแล้วก็แบบ ได้แต่งงานอย่างเงี้ย
เคยได้ยินที่แบบว่าเป็นพวกโกคงอีเวนต์ด้วยอ่ะเหมือนแบบ
ใช่ใช่เออ
ก็คือจ่ายตังเข้าไปเป็นเอาจริงเหมือนปาร์ตี้มากกว่าว่าแบบปาร์ตี้ที่มีจำนวนผู้ชายกับผู้หญิง
อืม
balance กันแล้วก็แบบ ผู้ชายส่วนมากจะต้องจ่ายเยอะกว่าในพวกแบบค่าเข้าอะไรเงี้ย
อืม อืม ใช่ใช่ ก็เหมือนที่เราเคยพูดถึงในคลิปกับพี่เบ๋เป็นประมาณ2ปีที่แล้วเรามั้งโอ้โห2ปีแล้วอะ <laughs> ก็จะพูดถึงว่าแบบพี่เบ๋เคยแบบไปอีเวนท์ที่ไทยนะ ที่เป็นโกคงกับ คนญี่ปุ่นอะเหมือนได้เจอคนญี่ปุ่นที่อยู่ที่ไทยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเออเหมือนมีกินข้าว ได้คุย
อืม
นี่นั่นอะไรเงี้ยเออ
ส่วนมากโกคงก็คือไปกินข้าวเนาะมันไม่ได้แบบว่าไม่ใช่ว่า blind date แบบที่ว่าเลือกกิจกรรมว่าไปดูหนังไปอะไรอย่างงี้เนาะมันจะเป็นแบบกินข้าวเป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ใช่
มันมีความเหมือนต้องพยายาม impress แบบทำตัวมีความแข่งกันด้วยนิดนึงไหมหรือว่าก็ไม่ขนาดนั้น
อืม รู้สึกนะก็เหมือนนะก็แหมว่าผู้หญิงเรียงกันอย่างนี้ผู้ชายเรียงกันอย่างนี้เขาก็จะแบบมอง
อืม
<chuckles> ก็จะ compare กันแล้ว
เออ
เออ
เคยเห็นในหนังมันจะมีความแบบผู้หญิงแย่งกันทำตัวเป็นผู้หญิงอะแบบแย่งกันตักซุปแย่งกันทำนู่นทำนี่
เออ
น้ำอะไรเงี้ยอืม
นั่นแหละถ้าใครที่ย้ายมาอยู่ญี่ปุ่น แล้วก็อยากหาแฟน
อืม
ก็มีวิธีนี้แหละโกโกงแบบ ถ้าได้ยินว่าโกเขาจะกำลังโกโกงก็ไปหาขอจอยด้วย
ใช่
<chuckles>
ใช่แล้วเดี๋ยวนี้มันก็มีแบบ เริ่มมีคนต่างชาติเยอะขึ้นอะเนาะแบบถ้ารู้สึกว่าโกคงกับรุ่นพี่คนญี่ปุ่นหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะเจอแต่คนญี่ปุ่นถ้าไม่มั่นใจในภาษาก็อาจจะลองไปพวกอีเวนต์แทนที่มันแบบ international couple อะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
อันต่อไปมันมีอันที่เรียกว่า speed dating
อืมอันนี้ไม่รู้มันคืออะไรนะ
คือเหมือนกับว่าส่วนมากมันจะเป็นอีเวนต์นะก็คือแบบอย่างพวกร้านอาหารจัดถ้าเป็นอันที่อินเตอร์หน่อยคือเราก็ไม่เคยไปเองเหมือนกันแต่ว่าที่แบบเห็นคนเขาพูดกันเยอะๆอะก็คืออย่างเช่นร้านฮับที่เป็นบาร์ที่คนต่างชาติไปเยอะๆแล้วก็มันมีบาร์ชื่อบาร์เควสอยู่แถวรปปงงิคือเขาจะจัดอีเวนต์แล้วแบบค่าเข้าก็ประมาณแบบ5,000 เยนหรืออะไรเงี้ยก็คือเป็นค่าเครื่องดื่มอะ
อืมอืม
แล้วเขาก็จะนั่งเป็นโต๊ะๆแล้วก็
อืม อืม
เหมือนกับให้ คนเข้ามาแล้วเขาจะมีกระดิ่งนะก็คือทุกคนเข้ามาพร้อมกันอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มพร้อมกัน
อืม อืม
ให้คุยกัน5 นาทีสมมติคุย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 เสร็จปุ๊บกระดิ่งลั่นปุ๊บคุณก็เหมือนให้คะแนนว่าคนคนนี้ได้คะแนนเท่าไหร่
อืม
แต่ว่าหมายถึงฝ่ายตรงข้ามไม่รู้นะว่าเราให้เท่าไหร่แล้วเราก็ย้ายโต๊ะอ่ะไปคุยกับคนถัดไปแล้วก็ให้คะแนนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเสร็จแล้วทางร้านเขาก็จะเก็บไอ้ใบนั้นอะมาทั้งหมด
อืม อืม อืม
แล้วเขาก็จะมาดูว่า สองคนไหนหรือว่าแบบคู่ไหนอะที่เขาให้คะแนนกันและกันสูงเกินเลเวล
อืม
ที่เขาวางไว้อะไรเงี้ยก็จะเหมือนให้ข้อมูลเขาเรียกว่าอะไรข้อมูลที่จะติดต่อกันได้อะ
อืม อืม
เออแล้ววันหลังคุณจะไปนัดเดทกันเองก็คือไปนัดประมาณนั้น
อืมอืม
เออ ก็คือเอาจริงมันก็ดีตรงที่แบบมีความเป็นส่วนตัวเพราะว่าถ้าคุยแล้วไม่ถูกใจก็ไม่จำเป็นต้องให้แบบข้อมูลการติดต่อใช่ปะ แล้วก็ถ้าถูกใจเขาก็เหมือนให้แค่คนที่ตัวเองถูกใจแถมยังได้ลองคุยแบบเป็น10คนเลยอะ
อ่า อืมอืม
เออประมาณ
เหมือนเล่นแอปแต่เจอจริงๆเนาะ
นั้น เออใช่เหมือนเล่นแอปแต่เจอจริงซึ่งก็ดีกว่าเนาะเพราะมันเห็นบุคลิกมันเห็นทุกอย่างอะเออ
จริง แอปยังมีโอกาสแบบไม่ใช่คนที่เขาเหมือนในรูปหรือว่าอะไรอะไรเงี้ยเนาะอืม
ประมาณ ใช่แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เรียกว่าไอเซคิ
อืม อืม
มันเป็นแบบเอาจริงมันก็คือเป็นร้านอิซากายะเนี่ยแหละแต่ว่าคำว่าไอเซคิก็คือเหมือน
อืม
sharing table ใช่ปะ
อืมอืม
แล้ว ร้านพวกเนี้ยก็คือเอาจริงคล้ายๆโกคงก็คืออิซากายะสำหรับโกคงอะเพียงแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องรู้จักกันมาก่อนเลยก็คือถ้าเขาโต๊ะว่างอะเขาจะแบ่งเป็นแบบสมมติว่าโต๊ะนี้เป็นผู้ชาย3ผู้หญิง3นะผู้ชายเขาก็มาละ3คนแล้วโต๊ะมันว่างผู้หญิง3ที่เขาก็จะมีป้ายไว้หน้าร้านว่า
อืม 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 อืม
เออมันมีที่ว่างนะสำหรับเพศหญิงอะไรเงี้ยอ่ะเราก็เข้าไปได้แล้วก็เข้าไปจอยโต๊ะเดียวกับเขาเสร็จแล้วก็เหมือนกับโกคงเลยก็คือคุยกันทำความรู้จักกันถ้าถูกใจแลก
อ่า อืม อืม
contact อะไรก็ว่าไปอันนี้คือแล้วแต่เรา
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยความตลกคือผู้หญิงไม่เสียเงินเลยส่วนมากคือไม่เสียเงินแล้วผู้ชายก็คือเสียอยู่
ด้วยเนาะได้กินฟรีด้วยใช่ไหมผู้หญิง
ใช่ได้กินฟรีแบบผู้ชายมักจะเสียเป็นเขาบอกว่ารายครึ่งชั่วโมงเว้ยอย่างเช่นแบบครึ่งชั่วโมง3,000 เยนอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแพง
เออ แพงก็คือเหมือนเขาต้องออกให้ผู้หญิงด้วยไงใช่เปล่าล่ะผู้หญิงไม่เสียเงินอะ
อืม อืม
อืมประมาณนี้
อืม
แต่ว่า เออร้านแบบเนี้ยก็จะมีความยากสำหรับคนต่างชาตินิดนึงเพราะว่าคนที่ไปก็มักจะเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหมมันก็จะ
อืม
พอเราเข้าไปในร้านก็อาจจะเจอแต่คนญี่ปุ่น
อืมไม่เป็นไรก็ถ้าเป็นผู้หญิงก็ไปกินข้าวฟรีแล้วก็แบบ
เออ อืมใช่
ก็มีนะมีคนทำอย่างนั้นจริงๆนะเพราะว่าได้ยินว่าแบบข้าวอร่อย
มีคนญี่ปุ่น เออก็จริงๆมันไม่ได้เพราะมันไม่ได้อันตรายนะเพราะว่าร้านพวกเนี้ยเขาทำมาเพื่อสำหรับไปเดทอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพนักงานร้านหรืออะไรเงี้ยเขาพร้อมที่จะดูแลหรือว่าช่วยเราอยู่แล้วไม่ได้ว่าแบบโดนลากกลับไปอะไรเงี้ยไม่มีเพราะว่าที่ญี่ปุ่นเขาก็ไม่ได้แบบ
อะไร อืม
dark ขนาดนั้น
เราได้ยินว่ามีอันนี้ด้วยบนโต๊ะมันจะมีแบบ บนโต๊ะเหรอหรือว่าไม่รู้มันก็มีมันจะมี button แบบถ้ามีเราไม่ชอบคนที่เราคุยอยู่อ่ะกดแล้วก็จะพนักงานก็จะให้ย้ายไปที่อื่นอะไรสักอย่าง
ว้าว โอ้โฮมีอะไร
จริงน่าสนใจเนาะ
เนี่ยอลิสเริ่มอยากลองไปแล้ว <laughs> ถ้าลองไปก็มาเล่าด้วยนะ
เออเออ
อืม
ตลกดีที่ไทยไม่มีชัวร์ๆแบบนี้
เออไม่เคยเห็นเลยถ้ามีฝากคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะเพราะอยากรู้เหมือนกันว่ามันมีหรือเปล่า ก็ถ้าเกิดว่าใครมีผ่านๆไปแล้วเห็นเขาขึ้นป้ายแบบว่าคูเซคิคือเหมือนแบบ ร้านว่างอันนั้นก็คือแปลว่าเข้าไป
อ่า
ร้านพวกนี้ได้
อืม
แอบอยากพูดเรื่องเกี่ยวกับ dress code ด้วยนิดนึงในการไปพวกแบบไปเดทไปอะไรแบบเนี้ยพวก
ว้า
โกโคอะ
อืม
ส่วนมากผู้ชายน่าจะไม่ควรใส่ขาสั้นเนอะน่าจะต้องขายาวรองเท้าหุ้มส้นอะไรอย่างเงี้ยคนญี่ปุ่นอะ
อืม
ใช่ไหม
ก็โมโม่หน่อยอ๋อแต่ก็ไม่มั้งแล้วแต่มั้งแล้วแต่
casual แต่ ไม่ได้แบบ เสื้อยืดกางเกงขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเกินไปนิดนึงสำหรับคนญี่ปุ่น
แต่ image รู้สึกโกโกนจะมีเยอะสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรอะคนวัยทำงานอะเหมือนแบบ
อืม
ทำงานเสร็จแล้วก็ไปเจออะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นก็อาจจะ keep in mind ว่าคนญี่ปุ่นบางทีเขาจะมีความ เหมือนกับเวลาไปร้านอาหารเขาไม่ค่อยแต่งตัวที่มัน casual มากๆเขาจะค่อนข้างแต่งตัวแบบ dress up อะแล้วก็นี่ไปอ่านมาเขาบอกว่าในร้านพวกแนวไอเซคิอะไรเงี้ยก็คือ
อืม อืม
เวลาเราแบบค้ำไปแบบชนแก้วแรกเสร็จอะ
อืม
ทุกคนก็คือจะ แนะนำตัว แบบไล่
อ๋อ
วนๆๆไปอะไรเงี้ยก็คือเหมือนถ้าจะไปร้านแบบนี้ก็อาจจะต้องเตรียมแบบ introduce ตัวเอง อะไรแบบอ๋อมีข้อควรระวังด้วยไปหามา
เออ
ข้อควรระวังก็คือแบบพฤติกรรมที่ไม่ควรทำละกันอันนี้น่าจะทั้งโกคงทั้งทุกอย่างอะที่ไม่ควรทำก็คือแบบถ้าสูบบุหรี่อะก็คือควรออกไปสูบข้างนอกแบบต่อให้ร้านเขาอนุญาตก็ตามอะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนในโต๊ะเขาแบบรู้สึก
อืม อืม
comfortable ไหมแล้วก็
อืม
ห้ามบังคับให้คนอื่นดื่มเหล้า
อืม
เออซึ่งนี้ก็ไม่ควรจริงๆ
อืม
เออ ก็นั่นแหละส่วนมากโดยรวมก็คืออย่าไปแต๊ะอั๋งหรืออย่าไปทำอะไรที่แปลกๆหรือไปขายของก็ห้ามเออ
อ่าเหมือน ใช่ไหม
เออใช่ เฮ้ยอันนี้เราห้ามพูดชื่อแบรนด์นั้นแบบเออพวกขายตรงอะไรเงี้ยห้ามใช่
เออเออเออ
สำหรับวันนี้นะคะก็ประมาณนี้เนาะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแบบความรักของคนญี่ปุ่นวิธีการไปเดทแบบ blind date อะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามหรือมีอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์คอมเมนต์ทุกอย่างเลยด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันวันศุกร์หน้าบ๊ายบาย
ใช่
Like sub แชร์ Like sub แชร์